ศรี อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง พร้อมด้วยนายถาวรแสนเนียม และก็นายชัยวุฒิผ่องแผ้ว อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสงขลา และก็ อดีต ประธานคณะกรรมการสาขาพรรคเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง นายผลนีสุวรรณแต่ว่านายผลนี่เปลี่ยนชื่อเป็นนายธนพรนีสุวรรณและก็คณะกรรมการ สาขาพรรค สมปองนะครับ นันทโกวันนี้ก็ มีประเด็นที่อยากจะมาเรียนทำความเข้าใจกับพี่น้องและก็สื่อมวลชนอยู่สองสามประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือเรื่องของ การที่ปรากฏตามข่าวทั่วไปนะครับในขณะนี้ว่า มีสื่อออกไปว่ามีการทำ Family Vote และก็ผลการนับคะแนนเนี่ย กำลังจะ ส่งไปที่พรรคประชาธิปัตย์พี่น้องก็สับสนว่าเรื่องนี้จบหรือยังบอกว่ายังไม่จบนะครับ ยังไม่จบและก็ผลการนับคะแนนตรงนี้เนี่ย ผมเอง ไม่ยอมรับนะครับ คือเหตุการณ์เนี่ยผมจะเท้าความเหตุการณ์มาตั้งแต่ครั้งแรกทีเดียวนะครับว่า ตั้งแต่ เราเนี่ยมีการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ย สาขาพรรคประชาธิปัตย์และพรรคประชาธิปัตย์เราก็ทำกิจกรรมไม่ได้ ประธานสาขาพรรคของผมเนี่ย ก็เราก็ไม่มีกิจกรรมทางการเมืองแต่คุณผลนิสุวรรณก็รักษาการ สาขาพรรคเขตเลือกตั้งที่หนึ่งของผมอยู่นะครับแล้วเราก็ทำกิจกรรมกันมาตลอด ถ้าทำกิจกรรมกันมาตลอดเนี่ยนะครับเราพรรคก็ให้เตรียม ยืนยันสมาชิกพรรคไว้นะครับคนละ หกร้อยคนนะท่านยุวตอนนั้นเนี่ย ไม่ไม่ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยคนผมก็ได้เตรียมไว้เราเตรียมไว้หกร้อยคนนะคือผลก็เตรียมจัดตั้งสาขาพรรคประธานผลคนอ่าหกร้อยคน ประธานผลและก็คณะกรรมการเราก็เตรียมไว้ แล้วก็ มันก็มี พรรคเนี่ยมอบหมาย ให้อดีตสสเนี่ยมาจัดตั้งสาขาพรรคตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ ว่า ภาคละ หนึ่งสาขา นะครับภาคละหนึ่งสาขาแต่ว่าเพื่อความ เรียบร้อยเนี่ยก็ให้จัดตั้งสองสาขาจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยก็มอบหมายให้คุณ ชินวรพิยเกียรติไปจัดตั้งสาขาจังหวัดสงขลาเนี่ยก็ให้รองนิพนธ์บุญญามณีมาจัดตั้งสาขา ปัญหามันก็เกิดขึ้นมาอย่างนี้ว่า คุณนิพนธ์บุญญามณีเนี่ยมาจัดตั้งสาขาจริงๆคุณนิพนธ์เคยเป็นสสในเขตเลือกตั้งที่ห้าก่อนนะครับแล้วก็ขึ้นบัญชีรายชื่อและก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่น แต่ว่าคุณนิพนธ์ก็ไม่ได้ไปจัดตั้งสาขาในเขตเลือกตั้งที่ห้า แล้วก็มีความ ตั้งใจจะมาจัดตั้งสาขาในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งที่ผมเป็นอดีตสสและก็เรามีประธานประธานคณะกรรมการอยู่โดย ไม่ได้บอกกับผมไม่ได้บอกกับประธาน กรรมการไม่ได้บอกกับสมาชิกพรรคของเราหกร้อยคน ไม่ได้บอกสสนะครับไม่ได้บอกใครทั้งนั้นนะครับแล้วก็ผมทราบข่าวจาก โรงแรม โรงแรมกรีนเวิลด์บอกว่าเขาจะมีการจัดตั้งสาขาจะมาประชุมกันในวันที่เท่าไหร่นะวันที่ วันที่สองนะครับผมรู้ข่าวเมื่อวันที่หนึ่ง ผมก็พยายามประสานกับทาง ผู้บริหารของพรรคว่าให้แก้ปัญหาเรื่องนี้เสีย เหตุผลว่าถ้าคุณนิพนธ์จะตั้งสาขาเขตเลือกตั้งที่หนึ่งในเขตของผมแล้วเนี่ยผมไม่สามารถที่จะตั้งสาขาของผมเองที่เตรียมเอาไว้ซ้อนขึ้นมาได้ ปรากฏว่าผู้บริหารเนี่ยก็คุยกับคุณนิพนธ์แล้ว ทางสองสมัยนะครับอย่างน้อยแปดปีหรือสิบกว่าปีนะที่ผมทำงานกันมานะครับเราก็โดนค่าหัวไปท่านประธานสาขาบอกว่าคุณนิพนธ์เนี่ยใช้วิธีการหักดิบอย่างนี้ไม่ดี มาหักดิบ แล้วก็ไม่ได้แจ้งนะครับ ผมก็ ผมก็วันประชุมเนี่ยที่โรงแรมกรีนเวิลด์เนี่ยถ้าสื่อมวลชนเนี่ย จำได้วันนั้นผมก็ไปด้วยผมก็ไป พาประธานสาขาของผมคณะกรรมการสาขาของผมที่ไม่ได้รับการแจ้งเนี่ยนะครับไปด้วยบอกว่าพวกผมพร้อมจะทำงานนะ ถ้า เป็นไปได้คุณนิพนธ์ควรจะมอบอำนาจให้กับทางผมหรือประธานสาขาของผมเนี่ย จัดประชุมไป แล้วดำเนินการประชุมทุกเรื่องเนี่ยให้ถูกต้องตามระเบียบของพรรคเนี่ยให้คุณนิพนธ์เซ็นไปก็ก็จบได้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าคุณนิพนธ์ก็ไม่รับข้อเสนอเหล่านี้นะครับจนมีคนคนหนึ่งมาพูดกับผมว่านี่เป็นการเจตนา
ปิดเสียงกันมาแรกเลย
ตั้งธงเอาไว้
ปิดเสียง
เพื่อที่จะต้องการยึดสาขาเพื่อหวังประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งมีทับซ้อน
มันกูเดี๋ยวมึงไม่ว่าง
เพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยน่าจะ เอายึดสาขานี้ไปใช้ประโยชน์ในการนำเสนอ ลูกของตัวเอง เป็นสส อันนี้เนี่ยนี่ชาวบ้านพูดไปตั้งแต่วันนั้นนะครับ ผมเองก็ก็ก็พยายามที่จะท้วงติงกับผู้บริหารวันที่ประชุมสาขาพรรคไปประชุมสสของภาคใต้ที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยผมก็ไป ไปก็นำปัญหาเนี้ยไปเรียนกับผู้บริหารของพรรคอีกทีหนึ่งว่าให้แก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ผมด้วยนะเพราะว่าผมต้อง ต้องจัดตั้งสาขาเพราะว่ากรรมการสาขาของผมพร้อมพร้อมที่จะตั้งสาขา เรื่องก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่ผมก็ทวงถามผู้บริหารอยู่ว่าให้แก้ปัญหาให้ผมเพราะว่าการตั้งสาขาที่ไม่ไม่บอกผมก่อนเนี่ยผมถือว่าเป็นการตั้งสาขาโดยไม่ชอบ นะครับโดยไม่ถูกทำนองครองธรรมไม่ถูกตามข้อบังคับพรรคประชาธิปัตย์พรรคประชาธิปัตย์ของเราอยู่กันด้วยความ รักความสามัคคีให้เกียรติคนเก่าแล้วก็มาแยกคนมาคือการจัดตั้งสาขาโดยไม่ชอบนะครับผมเรียนกับทางสื่อมวลชนได้ก่อนว่าการจัดตั้งสาขาคราวนั้นที่โรงแรมกรีนเวิลด์เป็นการจัดตั้งสาขาโดยไม่ชอบไม่ได้บอกกล่าวไม่ได้แจ้งสมาชิกไม่ได้ไปมุกยิบทำกันเอาเองอันนี้ก็เรียนเป็นการแจ้งมาในสื่อนะครับว่าขณะนี้เนี่ยนายเจือราชสีห์ได้เบอร์หนึ่งผมก็บอกว่าเอาแล้วเบอร์หนึ่งใครเป็นคนจับผมเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลย ผมไม่รู้เลยว่ามีการจัดการทำ family vote เนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมก็ถามประธานผมว่ารู้เรื่องไหมบอกไม่รู้เรื่องถามกรรมการรู้เรื่องไหมถามสมาชิกพรรคของเราบอกไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับผมก็สับสนไปไปใหญ่แล้วผมถามว่าเบอร์หนึ่งที่ผมได้เนี่ยใครเป็นคนจับให้ผม ก็ไม่มีคำตอบนะครับแล้วมันก็ปรากฏเรื่องเรื่องคะแนนออกมา แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยทาง คนที่รักใคร่ชอบพอกับผมก็มาบอกว่าการ จัดทำ primary vote คราวนี้เนี่ย มันทำกันแบบ งุบงิบกันทำนะครับโดยคำพูดของ ชาวบ้านที่พูดบอกว่าพ่อ ยึดสาขาพรรค เพื่อจะเอาสาขาพรรคเนี่ยมาส่ง รายชื่อลูกให้ลงสสเนี่ยมันก็เริ่มมาเป็นจริงนะครับเพราะผู้พิกันทำคนในบริเวณนั้นเป็นคนของคุณนิพนธ์บุญยามณีทั้งสิ้นนะครับ เป็นคนของคุณ นิพนธ์บุญยามณีทั้งสิ้นและก็ไม่มีการประชาสัมพันธ์ให้รับทราบกันอย่างกว้างขวางนะครับ พี่น้องที่อยู่ที่และก็ไปบอกด้วยว่าให้ลงเบอร์สองนะครับ คุณนิวาสไม่รู้อยู่ไหนนะครับแต่ว่าอันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าเรามีตัวบุคคลคนคุณนิวาสคุณนิวาสเชิญด้วยครับคุณนิวาสเป็นคนที่มาบอกผมแล้วก็พร้อมยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นการประชาสัมพันธ์แบบแพร่หลายนะครับเป็นพูดไปตามในตอนตอนตอนเย็น คุณนิวาสมาคุณนิวาสเนี่ย นั่นแหละนะครับไม่มีการประชาสัมพันธ์นะครับอันนี้ก็ให้เห็นว่า มันไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์ให้กว้างขวางอะไรนะครับ แล้วดูคะแนนนะครับคะแนนเนี่ย คุณสันเพชรได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คะแนน ผมได้หกสิบสามคะแนนก็ ก็ยังน้อยๆอยู่เหมือนกันนะครับว่าได้คะแนนน้อยไปนิดนึงจริงๆทำงาน มันไม่ถูกนะครับมันไม่ถูกต้องแต่ว่า คะแนนเนี่ยนะคะแนนตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นคะแนนที่ไม่ชอบมาพากล นะครับแล้วก็จำนวน หนึ่งพัน คะแนนเนี่ยเรามาดู ว่า ในเวลาอันสั้นเนี่ย จะมีคนถึง หนึ่งพัน ไหม ปรากฏว่าคุณวนา บุญปรีนะครับบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดเนี่ยแกก็ไปใช้สิทธิ์ด้วยนะครับขอเชิญคุณวนามามามาตรงนี้นะครับแกยืนยันด้วยสายตาว่าไม่ถึงแน่นอนครับคนคนหนึ่งคนเอ่อเอ่อหนึ่งพันคนเนี่ยนะครับ ประกอบไปด้วยการใช้เวลาในการที่จะเลือกเนี่ยแค่ครึ่งวัน คิดดูกันแล้วกันว่า หนึ่งพัน เนี่ยนะครับคนแค่หนึ่งวันเนี่ยในสนามกีฬารณรงค์ในครั้งนี้นะครับ และผมก็คิดว่า พรรคประชาธิปัตย์ของเราเนี่ยเป็นพรรคที่มีอุดมการณ์นะครับเราเห็นได้เลยนะครับว่าสาขาพรรคเนี่ยก่อตั้งกันมาโดย ไม่ชอบธรรมอย่างที่ได้เห็นอยู่แล้วนะครับว่ามา หักติดเอามาตั้งธงเอาโดยที่ ไม่ได้แจ้ง อดีตผู้รักษาประธานผมที่รักษาการนะครับเขาเรียกรักษาการ ไม่ได้ มองถึงคนเก่าคนแก่ไม่ได้มองกรรมการไปงุบงิบกันทำไปหาคนใหม่มาทำไปแยกคนแยกฝ่ายอันนี้ไม่ถูกต้องแล้วไปสู่กระบวนการการที่ทำ primary vote เนี่ยครับเป็นกระบวนการที่ไม่โปร่งใส นะครับเป็นกระบวนการที่ไม่โปร่งใสไม่สามารถที่จะไปอ้างอิง ผลคะแนนที่ไหนได้ นะครับอันนี้อ้างอิงไม่ได้นะครับ พรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยผมขอเรียกร้อง ให้ผู้บริหารของพรรคประชาธิปัตย์ได้ลงมาตรวจสอบการกระทำของคุณนิพนธ์บุญญามณีในครั้งนี้นะครับ ผมจะ ยืนยัน ในการ อุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์ที่ก่อตั้งกันมานานมากนะครับ อุดมการณ์ของพรรคของเราเนี่ยก็คือว่า ข้อหนึ่งก็คือว่า พรรคต้องมีความโปร่งใสนะครับ พรรคการเมืองเนี่ย จะต้องดำเนินการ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 เมืองโดยวิถีอันบริสุทธิ์ ข้อสอง ต้องมีความจริงใจ พรรคจะดำเนินการทางการเมืองด้วยความซื่อสัตย์สุจริตต่อประชาชนนะครับอันนั้นคือ อุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์อันนี้ก็อยากจะฝากให้กับ พี่น้องประชาชนและก็สื่อมวลชนให้รับทราบต่อที่พี่น้องเนี่ยรู้สึกจะสับสนต่อข่าวมาเป็นเวลานานมากนะครับผมเองก็พยายามที่จะอยู่ในที่ของผมอย่างระมัดระวังนะครับแต่ว่าวันนี้จำเป็นจะต้องออกมาชี้แจงเพราะว่ามันมีข่าวและการกระทำที่ไม่ชอบมาพากลมามากนะครับอันนี้ก็อยากจะเรียนกับ พี่น้องประชาชนและก็สื่อมวลชน แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยนะครับถามว่าขณะนี้เนี่ย การพิจารณาของผู้สมัครจบหรือยัง ก็อยู่ในขั้นตอนในการพิจารณาแต่ว่าผมอยากฝากข้อสังเกตนิดเดียวนะครับว่าคุณสันเพชรบุญญามณีเนี่ย แก ไปเสนอตัวเอง เพื่อลงสมัครสสในเขตเลือกตั้งที่ห้า เขตสิงหนครที่ผ่านมา แต่ว่าปรากฏว่ามีคนเสนอตัวอีกคนหนึ่ง เป็นสองคนพรรคประชาธิปัตย์มีกระบวนการ การดำเนินการตัดสินว่าจะทำยังไง เราก็เลยต้องทำโพลนะครับต้องทำโพล ต้องทำโพลขึ้นมาปรากฏว่าโพล โดยพรรคประชาธิปัตย์ประกาศว่า ผู้สมัครที่ได้คือนายเดชขาวทองเนี่ยได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนคุณสรรเพชรบุญญามณีได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นที่น่าจะเป็นที่ยุติได้ นะครับว่าคุณสรรเพชรเนี่ยได้รับโอกาสจากพรรคประชาธิปัตย์มาแล้ว แล้วก็โอกาสอันนี้ พรรคให้มาแล้ว นะครับแต่เมื่อคุณสรรเพชรจะกลับมาสมัครสสในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งเนี่ย ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งผมไม่เคยเห็นว่าพรรคประชาธิปัตย์ที่มีอุดมการณ์ อย่างแรงกล้าเนี่ยจะให้โอกาสคน ถึงสองครั้ง และประกอบกับ ที่ผมเป็นอดีตสสอยู่ในพื้นที่อย่างน้อยสี่สมัย ผมก็ทำงานของผมด้วยดีทำงานกับพี่น้องประชาชนกันอย่างด้วยความสมัครสมานสามัคคีมีผลงานมาตลอดผมก็ไม่ได้มีข้อบกพร่องอะไร อันนี้ก็อยากจะเรียนกับพี่น้องประชาชนว่าสิทธิที่คุณสรรเพชรได้ใช้เนี่ยหนึ่งครั้งก็ถือว่าได้แล้วนะครับแต่ว่าใช้ครั้งที่สองเนี่ยไม่เคยเห็นพรรคประชาธิปัตย์ให้กับใครเลยนะครับอันนี้ไม่เคยไม่เคยให้กับใครเลยอันนี้ก็อยากจะขอเรียนยืนยันกับ สื่อมวลชนและก็พี่น้องประชาชน
ท่าน ผู้สื่อข่าว ทุกท่านแล้วก็ท่านสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่มาร่วมเป็นพยานในวันนี้ที่เราได้ขอแถลงข่าวกัน แล้วก็ขอแถลง ผ่านสื่อไปไปถึง
กูลงในยูทูบมึง
ผู้บริหารพรรคประชาธิปัตย์
ทำไมกู เออเออ
คือ ความรู้สึกของผมนะ
ทำไมกูทำไมกู เออเรื่องของมึงอะมึงลงอย่างนั้นกูเรื่องของกูอะ
ผมเป็นประธานสาขาพรรค แต่
ก็เดี๋ยวกูไปตัดออกอีกอะ
ก็โดนปฏิวัติมา
กูไปตัดออกอีกอะ
ยึดอำนาจไป
กูไปตัดออกอีก
แสดงว่าสาขาพรรคก็หมดไป แต่ในทางปฏิบัติ เราก็รับใช้พรรค ตลอดเวลา มี ระยะเวลาที่เขายึดอำนาจไป แล้วอยู่ๆมา ก็มาจัดตั้งสาขาพรรค ในเขตหนึ่ง โดยไม่ได้แจ้งพวกเราเลย เขาจัดทำผมเพิ่งจะรู้วันนั้นก็รู้ว่า พรรคพวกรุ่งเช้าไปประชุมผมก็ไป ไปดู แล้วชวนไปร่วมกับท่านอดีตสสท่านเจือ ก็ขอให้ท่านเจือไปขออนุญาตประธานเพราะว่าทุกอย่างยังไม่โปร่งใส ยังไม่เปิดกว้าง คือมันขัดกับหลักการของพรรคประชาธิปัตย์ ที่ จุดยืนอยู่ที่ความโปร่งใสและจริงใจ แต่วันนี้ ผมก็สะท้อนให้เห็นว่า พรรคเราเนี่ย มัน ขาดความจริงใจ และก็เพื่อ ประโยชน์ส่วนตนด้วย แอบแฝงอยู่ตอนนั้นนะ แล้วมาถึงวันนี้ ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่า คุณนิพนธ์เขาหวังจะยึดสาขาพรรค เพื่อใช้มติ ของกรรมการสาขาพรรค เสนอชื่อ ผู้สมัคร รับเลือกตั้ง โดย ลงสมัครในนามพรรคประชาธิปัตย์ และใช้มติ พรรคที่จัดตั้งขึ้นมา แล้วก็ รวม ในในส่วนของพวกพวกเองทั้งนั้น พวกของเขาพูดให้พูดของเขา เพื่อจะไปประชุมแล้วไปไปไปลงมติกัน โดยไม่ได้เปิดกว้าง กับสมาชิกทั่วๆไป
พี่ถาวรท่านเจือนะครับท่านขนท่านสมปองท่านชัยวุฒิ พี่บรรณาและก็ท่านสมโชคนะครับสมนิวาสปิยสัตย์นะครับปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภา หนึ่งเดียวที่เหลืออยู่ในพรรคประชาธิปัตย์ นะครับนอกนั้นไปหมดแล้ว นะครับผมจะมาเล่า เหตุการณ์ความจริงประมาณสัก สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ในทุ่งหวังหมู่สี่นะครับที่ผมเป็นสมาชิกอยู่ ก็ได้มีชาวบ้านมาบอกนะครับว่า เขาต้องการหาคนในในที่เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นะครับให้ไปลงคะแนนนะครับแต่ชาวบ้าน คนนั้นเขาไม่ไป เพราะตอนที่ไปทำสมาชิกพรรค ผมเป็นตัวแทนไปทำนะครับแต่คนที่ไปหาไม่ใช่ผมนะครับเขาเลยไม่ไป ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเขามาบอกว่าผมก็โทรหาคืนนั้นโทรหาท่านโชติ ให้ประสานงานเช็คดูว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นยังไงจริงไหมนะครับ ปรากฏว่าตอนเช้าเจ็ดโมงท่านสมโชติก็โทรไปหาผมบอกว่าเหตุการณ์นี้มันจริง เขาทำกันจริง ทำกันแบบปิดประตูที่ผมซึ่งเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์มาสิบกว่าปีนะครับอยู่เคียงข้างกับท่านเจือมาตลอดนะครับผมรับไม่ได้ กับสิ่งที่เขากระทำนะครับ คุณธรรมจริยธรรมอยู่ที่ไหนครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่รักท่านเจือทั้งหลาย กับสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับผมขอยืนหยัดผมจะสู้ สู้กับท่านเจือราชสีห์นะครับ สู้ ในความถูกต้องนะครับ ผม ความรู้ไม่สูงหรอกครับแต่พ่อแม่ของผมท่านอบรมบอกว่า สิ่งไหนที่ทำดีจงทำ สนับสนุนก็ดีจงทำสิ่งที่ไม่ดีอย่าไปทำฝากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ที่ท่านบริหารคนในพรรคประชาธิปัตย์อยู่บอกว่าผมมีกลอนกลอนหนึ่งครับผมจะ ระลึกนึกถึงอยู่ประจำท่านอาจารย์บอกว่าให้ทำแต่สิ่งดีการเป็นผู้นำ ต้องเป็นคนดีก่อนและทำตัวให้คนอื่นเขาเห็นนะครับ ผมบอกว่าความไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่พรรคประชาธิปัตย์นะครับว่าแต่พระ พาคณะก้าวรุกถึงจุดหมายผู้นำชั่วมั่วกิจติดอบายพาสมุนวุ่นวายชิบหายตามขอบคุณครับ
ค่ะพรรคประชาธิปัตย์ทุกท่านค่ะดิฉันชื่อนางวันนาอุปจันทร์ค่ะจะมาพูดตามความจริงที่ได้ปรากฏอยู่ที่สนามบินท่าสุรานนท์นะคะ แต่แล้ววันที่สิบเก้าวันที่ยี่สิบประมาณช่วงเที่ยงค่ะมีน้องก็ได้บอกว่ามีชื่อของ ที่ให้ไปช่วยโหวตเสียง Family Vote ด้วยในวัน ไม่เดี๋ยวค่ะในวันที่ยี่สิบเอ็ดวันศุกร์ลงชื่อเบอร์สองค่ะ เสร็จแล้วฉันก็ไปด้วยไปที่สนามบินท่าสุรานนท์แล้วก็ไปดูเหตุการณ์สถานการณ์นั้นมันไม่มีอะไรแค่นั้นประมาณไม่เกินสามร้อยคนอ่ะช่วงที่ไปลงคะแนนนะคะแต่ถ้าหลังจากนั้นฉันก็ไม่รู้ว่ามันจะเยอะเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ
ถามที่พี่น้องประชาชน ได้ยินนะครับ นักข่าวถามว่าการกระทำดังกล่าวทำให้พรรคแตกแยกหรือไม่ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างโปร่งใสสุจริตและเที่ยงธรรม พี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นี่ ประชาชนที่อยู่ที่นี่ เราเป็นคนประชาธิปัตย์ เรายังคงยึดมั่นอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์ที่เรียกร้องกันอยู่ที่นี่ เราต้องการอะไร ต้องการความโปร่งใสความถูกต้องนะครับ ถ้าหากว่ากล้องช่วยช่วยจับไปช่วยจับไปทางโน้นนะครับผมจะถามพี่น้อง ในการจัด primary vote ก็ดีช่วยยกมือขึ้นที่ต้องการความถูกต้องช่วยยกมือขึ้นพี่น้องครับ ช่วยยกมือขึ้นถ้าต้องการโอเคครับพี่น้องครับ ถ้าท่านใด เห็นว่าการจัดตั้งสาขาครั้งนี้และการทำ primary vote ครั้งนี้ถูกต้องแล้วยกมือขึ้นครับ ไม่มีนะครับ มาครับประชาธิปัตย์แต่ต้องโปร่งใส เท่านั้น นะครับโอเคเอามีคำถามอื่นอีกไหมครับ
แล้วจะมีการดำเนินการยังไงคะในส่วนของกรรมการ
คุณเจือตอบครับว่าดำเนินการยังไง
ครับขอบคุณต่อคำถามนะครับการดำเนินการเนี่ยทางผมได้ ทำหนังสือคัดค้าน แล้วนะครับ ทำหนังสือโดยคัดค้าน และก็ขอให้ตรวจสอบการลงคะแนนเหล่านี้นะครับไปที่ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไปที่นายอภิรักษ์โกษโยธินประธานคณะกรรมการสรรหาพรรคประชาธิปัตย์ สรรหาผู้สมัคร ผมได้ทำหนังสือคัดค้านไปแล้วและประกอบไปด้วยเรื่อง การจัดตั้งสาขาที่ไม่ชอบ ด้วยกฎหมายที่เกิดขึ้นมาเนี่ยผมจะได้รับทราบจากคณะกรรมการสาขาว่าอาจจะไปถามทางฝ่ายบริหารด้วยนะครับว่าดำเนินการไปถึงไหนครับ ครับ
มีค่ะรองหัวหน้าพรรคใต้เนี่ยมีกี่คน
ครับ
รองหัวหน้าพรรคภาคใต้มีกี่คนใครบ้าง
รองหัวหน้าพรรคภาคใต้ถ้าดูตามโครงสร้างเนี่ยตามโครงสร้างเนี่ยน่าจะมีคนเดียวนะครับยกเว้นว่า
คนภาคใต้อะ
อ๋อคนภาคใต้ คนภาคใต้ที่เป็นรองหัวหน้าพรรคใช่ไหมครับ ก็มีนายนิพนธ์ยามณี มีนายนิพิษอินทรสมบัติ มีนายชินวรบุญเกียรติ มีนาย จุลินทร์ลักษณะพิเศษนะครับ ไม่ได้เป็นท่านนี้ไม่ได้เป็น
แล้วรอง
ผู้ที่รับผิดชอบกิจกรรมของภาคใต้เนี่ยถ้าดูตามคำสั่งถ้า
ที่จังหวัดรองหัวหน้า
ไม่ใช่
รองหัวหน้าพรรคภาคใต้
รองนิพิษผู้รับผิดชอบโดยตรง
แล้ววันนั้นนิพนธ์ทำคนเดียวคนอื่นมาด้วยไหม
วันที่ ยี่สิบเอ็ด
ถามที่ถามประชาชนดิ
อ่า วันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย ไม่ทราบพวกเราเห็นใครในที่ที่เลือกตั้งบ้างนะครับ
คุณสิริโชค
ไม่ใช่วันวันไหนวันไหนคนละวันกันนะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่วันที่ยี่สิบเอ็ด
เอาวันที่ยี่สิบเอ็ดครับพี่น้องครับที่นะเอา
เห็นตัวแทน
ที่อยู่ในที่เกิดเหตุอะ มีรองหัวหน้าพรรคที่เอ่ยชื่อมากี่คน
ไม่มีค่ะ
ไม่มี นิพนธ์มีไหม
ไม่มี
ไม่มีนะ
นิพนธ์มีอยู่ค่ะ
ใครนะ
นิพนธ์อยู่ค่ะ
นิพนธ์อยู่ นิพนธ์อยู่ไหม
ไม่มี
อ่าจุลินอยู่ไหม
ไม่อยู่
อ่าไม่อยู่นะนิพนธ์ชินวรอยู่ไหม
ไม่อยู่ค่ะ
เหลือแต่นิพนธ์คนเดียว อ๋อ โอเคเจืออยู่ไหมครับ เจือไหมขาวอ่อนอยู่ไหม
เตรียมหนังสือร่างไว้อย่างดีแล้วนะครับพร้อมทั้งกระบวนการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับเรื่อง เหตุผลต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่า ผมจะได้รับความเป็นธรรมนะครับได้รับความเป็นธรรมจากคณะกรรมการบริหารของพรรคนะครับว่าพรรคประชาธิปัตย์ของเราเนี่ยเราจะให้ความเป็นธรรม นะครับผมเชื่ออย่างนั้น บอกกับพี่น้องได้เลยนะครับ พี่น้องที่ได้ ช่วยกันเลือกกับผมอย่างน้อยสี่สมัยเนี่ยผมจะเรียนกับพี่น้องได้เลยว่าคราวนี้เนี่ยผมไม่ได้สู้เพื่อตัวผมเลยนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยบอกกับผมว่า เจือสู้นะครับผมบอกว่าผมไม่ได้สู้เพื่อตัวผมแต่ว่าสู้เพื่อหลักหลักรักษากติกาของพรรคเอาไว้หลักการของไม่ไม่เสียหายนะครับเพราะว่าการ ทำงานทางด้านการเมืองของพรรคเนี่ยเรามีชื่อเสียงมายาวนานนะครับผมเองต้องเรียนว่าผมไม่ได้สู้เพื่อตัวผมผมสู้เพื่อหลักการของพรรคนะครับ ก็จะพยายามนะครับจะพยายามขอคำตอบของผู้บริหารให้เร็วที่สุดนะครับผมคิดว่าก็น่าจะเป็นเรื่องที่ผู้บริหารต้องรีบแก้ไขนะครับอย่างน้อยเนี่ยเท่าที่ได้รับทราบมันเป็นเวลาวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยเขามีการประชุมคณะกรรมการสรรหานะครับผมก็ต้องยื่นจดหมายคัดค้านไปนะครับพร้อมทั้งพยานเท่าที่มี พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ไปยื่นนะครับพรุ่งนี้จะไปยื่นที่ที่พรรคประชาธิปัตย์ครับนะครับกราบขอบคุณ พี่น้อง ชาวสงขลาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้ให้โอกาสผมเป็นผู้แทนราษฎรมาอย่างน้อยสิบเจ็ดปีสี่สมัยนะครับแล้วก็เราก็ได้ทำงานกันอย่างด้วยดีนะครับครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับผมคิดว่าพรรคคงจะให้โอกาสผมได้ทำงานร่วมกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอกราบขอบคุณ ไม่มีคำถามแล้วมั้งครับมีไหม ไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วก็ก็กราบขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้ มาให้กำลังใจกับผมในวันนี้ได้มาเยี่ยมผมที่บ้านและก็ขอ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมาขอบคุณมาขอบคุณมา สู้อยู่แล้วสู้อยู่ ได้ไหม เออ สู้อยู่แล้ว เอ็กมาแฟน ขอบคุณมาขอบคุณมา
เอาละมาเลยมาเลย ใครติดใครได้ออกทีวีเพื่อจะ